ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม Auto Smartphone วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับตำนานอีกหนึ่งรุ่นที่กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ปี 2025 อย่าง Nokia 5310 โทรศัพท์ที่เคยสร้างชื่อเสียงโด่งดังในยุคก่อน ตอนนี้ถูกนำมาพัฒนาใหม่ให้เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่มากขึ้น แต่ยังคงความคลาสสิกในแบบที่แฟนๆโนเกียคิดถึง Nokia 5310 รุ่นปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของมือถือฟีเจอร์โฟนที่บาง เบาและใช้งานง่ายจุดเด่นที่สุดคือปุ่มกดด้านข้างที่ออกแบบมาเพื่อการควบคุมเพลงโดยเฉพาะ ทำให้คนที่ชื่นชอบการฟังเพลงรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายความทรงจำในสมัยที่มือถือรุ่นนี้เป็นไอคอนของคนรักเสียงเพลง เสียงลำโพงคู่สเตอริโอที่ให้มามีความดัง คมชัดและพลังเสียงเบสที่ดีกว่าที่คิด เหมาะกับการฟังเพลงแบบไม่ต้องใช้หูฟัง หรือจะเชื่อมต่อบลูทูธกับหูฟังไร้สายก็ทำได้อย่างสะดวก หน้าจอของ Nokia 5310 เวอร์ชันใหม่นี้มากับขนาด 2.8 นิ้วแบบ QVGA ที่ให้ความคมชัดเพียงพอสำหรับการดูข้อความ เล่นโซเชียลเบื้องต้นและดูวิดีโอสั้นๆ ได้การใช้งานอาจไม่ได้หวือหวาเท่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหญ่ แต่ถ้าเน้นความประหยัดพลังงานและความทนทาน รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ ชิปเซ็ตที่ให้มาเป็น MediaTek รุ่นใหม่ที่ออกแบบมาสำหรับฟีเจอร์โฟนโดยเฉพาะ รองรับการเชื่อมต่อ 4G ทำให้สามารถโทรคมชัดผ่าน VoLTE และยังรองรับ WhatsApp Facebook Lite และ YouTube Go เพื่อความบันเทิงเบื้องต้นใครที่อยากได้เครื่องสำรองไว้ใช้ หรืออยากได้มือถือไว้สำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรซับซ้อน รุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก เรื่องกล้อง Nokia 5310 2025 อาจไม่ได้เน้นมากนักมีกล้องหลังความละเอียด 5MP พร้อมแฟลชเลดถ่ายภาพทั่วไปได้ดีในสภาพแสงกลางวัน ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 2MP สำหรับวิดีโอคอลหรือเซลฟี่เล็กๆ น้อยๆเรียกว่าทำมาให้ใช้งานได้จริงไม่ได้เน้นความหรูหราแต่ก็ตอบโจทย์การใช้งานพื้นฐาน จุดแข็งที่สุดที่แฟนๆโนเกียหลงรักคือแบตเตอรี่โนเกีย 5310 ใส่มาให้ขนาด 3,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 3-4 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้งเรียกได้ว่าลืมชาร์จไปได้เลยถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนในยุคนี้ และยังมีพอร์ตชาร์จแบบ USB-C ที่ทำให้การชาร์จสะดวกขึ้น ด้านดีไซน์ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของโนเกีย 5310 รุ่นดั้งเดิมแต่เพิ่มความโค้งมนและวัสดุที่ดูพรีเมียมมากขึ้น มีให้เลือกหลายสีทั้งสีดำแดงสีขาวดำและสีฟ้าใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในปี 2025 ตัวเครื่องบางเบาจับถนัดมือเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ราคาเปิดตัวของ Nokia 5310 2025 อยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาท ซึ่งถือว่าเข้าถึงได้ง่ายมากใครที่กำลังมองหามือถือราคาประหยัด ใช้งานง่ายเสียงเพลงดีแบตอึดและมีความทนทานรุ่นนี้คือคำตอบ สรุปแล้ว Nokia 5310 2025 คือมือถือที่นำความทรงจำในยุคทองกลับมา พร้อมอัปเกรดให้ทันสมัยกับความต้องการของคนในปัจจุบัน มันไม่ใช่มือถือสำหรับทุกคนแต่เป็นมือถือที่ ใช่สำหรับคนที่อยากได้เครื่องสำรอง แบตอึดและยังรักความคลาสสิกของโนเกีย ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่เคยผูกพันกับรุ่นนี้ รับรองเลยว่าจะตกหลุมรักอีกครั้งแน่นอน